อายไหม จ๊ะเอ๋หน่อย จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ลูก จ๊ะเอ๋ อ่ะ อ่ะจ๊ะเอ๋ลูกจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ลูกจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋หนูทำอะไรอะลูกฮะ หนูทำอะไร ฮะ ฮะ เอาอีกเอาอีกลูกเอาอีก
กองก้น กองก้น
เอาเอา โอ้ยลูกเอ
จ๊ะเอ๋
้ย โอ้ยลูก
อายไหมอายไหมหนูเป็นผู้หญิงลูก
ลูกไม่อายเหรอลูกฮะ ฮะ ลูก <laughs> ลูกไม่อายเหรอลูก
ผ้าอะไรกางเกงก็ไม่ใส่อายเขา
โอ้ย โอ้ย ลูกไม่อายเหรอลูก โอ้ยลูกเอ้ย
พอแล้วค่ะนานแล้ว
หืมหืม หืม หืมพอเนาะพอเนาะลูกเนาะพอเนาะพอเนาะ
ยิ้มไหม
พอเนาะหืมหืมหืม แน่แน่แน่ยังมีแถมอีก โอ้ย อืม อืม โอ้ยอ่ะพอเนาะพอพอพอ
เหนื่อยไหม
พอลูกพอพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว โอ้ย อืม อืม